สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเดิม ในการทำนายดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้คือดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ทุกการอัปโหลดดวงประจำลัคนาราศีของท่านนะคะ แล้วก็ใครที่ดูดวงในนี้แล้วยังไม่จุใจอยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถทักช่องแชท inbox มาได้เลย ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะ วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วย เดี๋ยวแม่หมอจะเข้าสู่หัวข้อการทำนายดวงกันเลยนะคะ จะแบ่งเป็นสอง part ด้วยกัน คือดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนที่โสด และดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนที่แต่งงานมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นการทำนายด้วยไพ่ออราเคิลและไพ่อยากจะสื่อสารอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินงานความรักสุขภาพนะคะ สิ่งที่ออกมากับหน้าไพ่เดี๋ยวแม่หมอก็จะพยากรณ์หรือทำนายทายทักให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากชาวมีนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือแต่งงานมีครอบครัวแล้วดูซิว่าในเดือนกุมภาพันธ์ ท่านจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่สิบใบเลยจ้า ชาวลัคนาสิอาลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องเกริ่นก่อนเลยว่าดาวประจำตัวของคุณนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ แปด เมษายนนะคะ ดาวประจำตัวตกตำแหน่งวินาศ ดาวประจำตัวและก็ดาวการงานด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้ชีวิต ในหลายๆด้านค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าดวงชะตาอาจจะไม่ได้เป็นดวงชะตาที่สดใสอะไรมากมายนะคะ ก็อาจจะส่งผลกับเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก แล้วก็การตัดสินใจในด้านต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดหัวมาก่อนเลยนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ความรักของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแง่งอนอ่ากันบ้างนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างมีอารมณ์ขี้หงุดหงิดเหวี่ยงวีนไปเยอะสักนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ดาวประจำตัวตกวินาศ จะเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงตกหรือดวงอาจจะไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมายนะคะ ส่งผลกับสภาพจิตใจด้วยนะคะ ชาวมีนในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความเหวี่ยงวีน อารมณ์หงุดหงิดเยอะไปสักนิดนึง แต่คนรักของคุณก็ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนรักเก่าๆนะคะ หรือคนเก่าๆในชีวิตคุณที่จะวนลูปกลับมานะคะ ดวงคนอุปถัมภ์ยังมีแน่นๆจัดเต็มนะคะ ก็คือคนรักของคุณหรือคนรอบตัว เรียกได้ว่ายังมีอุปถัมภ์ที่ดีหรือกัลยาณมิตรที่ดี แต่ความสัมพันธ์นั้นอาจจะกระท่อนกระแท่นระหองระแหงหรือมันมีเรื่องเกี่ยวกับคนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆที่จะวนลูปกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักคนรู้ใจคนใกล้ชิด คนสนิทของคุณรวมถึงมีเกณฑ์ที่จะเกิดโปรเจกต์หรือธุรกิจใหม่ๆร่วมกันกับคนรักด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคนรักหรือคนรอบตัวของคุณนะคะ สนับสนุน support คุณในเรื่องของธุรกิจการงาน การงานมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าขยับขยายและมีเกณฑ์ที่จะเกิดธุรกิจเสริมขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ค้าขายหลักทรัพย์นะคะ หรือธุรกิจเก่าๆที่มันเคยหยุดชะงักไป งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรับราชการกระทรวงกฎหมายต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ความรักในช่วงต้นเดือนแบบนี้ก็ยังสดใสยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าคุณจะมีอาการแง่งอนหรือค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจและทิฐิไปบ้างนะคะ ให้ลดในเรื่องของอารมณ์ความขี้หงุดหงิดขี้โมโหฉุนเฉียวมีสติให้มากๆนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวงานเงินความรักก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนสุขภาพนั้นให้ระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกระดูกแขนและสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้ ระบบปอดหลอดลมทางเดินหายใจนะคะ พยายามเปิดบ้านให้โปร่งๆให้มันมีลมพัดนะคะ บางทีฝุ่นไรฝุ่นในบ้านนะคะ อาจจะส่งผลกับเรื่องของสุขภาพคุณได้ และคุณมีภาวะในเรื่องของภูมิแพ้ หรืออาการแพ้อากาศด้วยนะคะ อาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของอากาศ อย่าไปตากแดดตากฝนมากนะคะ แล้วก็นอนในอุณหภูมิที่มัน พอเหมาะหรือเป็นปกติกับร่างกายของคุณนะคะ ต่อมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ความสัมพันธ์จะเริ่มมีปัญหาในช่วงนี้ ระวังเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ เด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะ เพราะชาวมีนเอง คุณน่ะ ถ้าไม่ได้เป็นที่ตัวคุณนะคะ ก็จะเป็นที่ตัวคนรักของคุณ รู้สึกว่ายังโหยหากับความสัมพันธ์ครั้งเก่าอ่าเก่าๆอยู่นะคะ หรือคุณยังรู้สึกว่าคนที่คุณคบหานั้นยังไม่ใช่ มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบกัลยาณมิตรหรือเพื่อนกัน แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาเติมไม่เต็ม หรือไม่ตอบโจทย์บางอย่างกับคุณนะคะ ยังมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ เรียนรู้คนใหม่ๆ หรือบางทีความสัมพันธ์มันอาจจะเริ่มต้นมาจากความเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนในวัยเด็กนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณกับคนรักนั้นระหองระแหง หรือกระทบกระทั่งกันได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะผิดใจกันใดๆก็ตามสุดท้ายแล้วคุณจะกลับมาคืนดีกันได้ เพราะเพื่อนหรือมิตรคอยประสานให้หรือเพราะความผูกพันเก่าๆของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะมีลูกมีบุตรร่วมกันลูกนั่นแหละจะเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ระวังสุขภาพด้วยเกี่ยวกับเรื่องของข้อช่วงหลัง โดยเฉพาะใครที่ใส่รองเท้าส้นสูงอาจจะมีอาการปวดเมื่อยหลังและมีเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์เลือดตกยางออกด้วย ฉะนั้นเราอาจจะต้องหาโอกาสไปแก้เคล็ดด้วยการทำบุญขูดหินปูนบริจาคเลือดนะคะ หรือตรวจสุขภาพร่างกายเพื่อแก้เคล็ดดวงเลือดตกยางออก รวมถึงสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องปากฟันร้อนในนะคะ พยายามดื่มน้ำให้เยอะๆสักนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยระหองระแหงจะกลับมาคืนดีกันนะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณหรือคนรักเก่าอ่าหรือคนรักของคุณที่ยังไม่ลืมความสัมพันธ์เก่าๆ หรือยังจะมองหาใครอยู่นะคะทำให้คนคนเดียวมันเติมไม่เต็มในความสัมพันธ์ แต่ด้วยความที่สนิทกันเป็นเพื่อนหรือคนเคยรู้จักกันเก่าก่อนทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังตัดกันไม่ขาดนะคะ มันจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเรื่อยๆเลย แล้วก็เดือนนี้ชาวมีนเองค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะ มักจะดึงดูดในเรื่องของรักซ้อนคนมีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาหรือความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ ฉะนั้นแล้วเมเนจบริหารจัดการให้ดีไม่เช่นนั้นแล้วรถไฟอาจจะชนกันได้นะจ๊ะชาวลัคนาราศีมีน ค่ะต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีมีนที่โสดกันบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่ห้าใบดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ชาวลัคนาอาชาวริ้นพันกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนที่โสดโดยเฉพาะชาวมีนที่เป็นสายฝอมีข่าวดีนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณนั้นถึงแม้จะมีใครใดๆเข้ามา แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขใจ เพราะคุณอาจจะยังรอคอยคนรักเก่าหรือโฟกัสไปที่เรื่องของการหาเงิน ปัญหาเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะสำคัญนะ เพราะในเดือนนี้ชาวมีนที่โสดมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ดวงการค้าขายค่อนข้างที่จะโดดเด่น โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายซื้อมาขายไป ให้หาโอกาสทำบุญสักนิดนึงปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ หรือหาโอกาสไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคเลือดนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคทุนทรัพย์ให้กับคนยากไร้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักพลังการเงิน แต่โดยรวมแล้วเดือนนี้อาจจะไม่เหมาะกับการเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะ เพราะตัวคุณเองอาจจะยังไม่มีความสุขกับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา หรือยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องจัดการโดยเฉพาะในเรื่องของเงินหรือการงานนะคะ จึงเป็นเดือนที่เหมาะกับการมีเพื่อนศึกษาดูใจพูดคุยกันไปก่อนนั่นเองนะคะ อย่าลืมหาโอกาสไปปล่อยปลาหน้าเขียง หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคเลือด หรือถวายพวกอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเวลาจัดสังฆทานนะคะ ให้มีพวกเข็มกรรไกรของแหลมของมีคมลงในสังฆทานด้วย ก็จะช่วยส่งเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพ การเงินและความรักตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ และขอไพ่สรุปสามใบให้ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าปังนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนถึงแม้ว่าดาวประจำตัวจะตกวินาศอยู่แต่ด้านอื่นๆก็ปัง ในเรื่องของการงานก็จะมี connection ใหม่ๆ หรือใบเบิกทางใหม่ๆเข้ามา แต่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะไม่ค่อยออกจาก comfort zone สักเท่าไหร่นะคะ หรือค่อนข้างที่จะต้องแบกรับภาระหนักมากจนเกินไปนะคะ ทั้งบริวารหรือคนรอบตัวอาจจะมาพึ่งพาพึ่งพิงคุณ แต่การงานนั้นเริ่มที่จะมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น และมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ต้องกล้าออกจาก comfort zone สักนิดนึงแล้วจะดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนั้นมองได้ว่ายังเป็นเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอยู่นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แอบมองเขารักกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาจะเลือกเราหรือความสัมพันธ์ที่คุยกันแต่สถานะยังไม่ได้เปิดเผยชัดเจนนั่นเองนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนที่แต่งงานมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายในเรื่องของบุตรบริวารภายในบ้าน ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์คำพูดความรุนแรงทั้งคำพูดและการทำร้ายร่างกายกันด้วยนะคะ หรือปัญหานั้นจะเกิดจากการอยู่ร่วมกัน บางทีการแยกกันอยู่บ้างไปๆมาๆก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น ระวังรักซ้อนรักสามเศร้าในความสัมพันธ์ของคุณด้วย ทำอะไรก็ตามอย่าใช้อารมณ์ เพราะอารมณ์อาจจะทำให้เป็นจุดแตกหักได้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นระวังสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยของบุตรบริวารในบ้านช่วงคออาการปวดเมื่อยช่วงหลัง ภูมิแพ้ปอดหลอดลมทางเดินหายใจและเกี่ยวกับเรื่องของข้อ ระวังการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำนะคะ ไอจามเสมหะในลำคอก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินนั้นมองได้ว่ายังมีเป้าหมายชัดเจนถึงแม้ว่าเงินจะไม่ได้มีเข้ามาหลั่งไหลเข้ามามากมาย แต่คุณสามารถที่จะ manage เงินได้และมองหาช่องทางหรือ connection ใหม่ๆในการหาเงินได้เช่นกัน แต่เงินนั้นจะรั่วไหลไปกับเรื่องบุตรบริวารและเรื่องภายในบ้านในครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ โดยรวมแล้วเรียกได้ว่าเดือนนี้ปัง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 นะคะ หาโอกาสทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคทุนทรัพย์อ่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดิน ขนกระเบื้องอิฐหินดินทรายเข้าวัดหาโอกาสสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณทางน้ำหรือทำบุญที่เกี่ยวกับมูลนิธิเด็กทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุนัขหมาแมวจรแจกอ่าจรจัดนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมดวงให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีความสำเร็จและราบรื่นตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำนายแบบกว้างๆเท่านั้น ใครที่อยากจะเช็คดวงความรักหรือเจาะดวงในช่วงครึ่งปีแบบนี้นะคะ เป็นการส่วนตัวทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกัน วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการอัปโหลดดวงนะคะ หรือทำดวงในลัคนาราศีต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในความรักกันทุกท่านนะคะ สุขสมหวังแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ